โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง
แอปพลิเคชันที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันชื่อ Sueching ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ซูชิซูชิแบบ
ซูชิ
S O O S H I เพราะว่าเวลาเรากินซูชิเนี่ยมันกินอร่อยในระดับหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเรารู้เรื่องราวเบื้องหลังที่มาที่ไปวิธีการทำของมันเนี่ย มันก็จะมีอรรถรสในการกินมากขึ้น
ถูกใช่ไหมครับ
เรามาเปิด app นี้ดูกันเลยนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าจะมีเมนูหลักๆนะคะ อยู่ ห้า เมนูด้วยกันคุณตอย
ครับ
เมนูแรกก็คือซูชิ มี utensil ซึ่งก็คือเครื่องมือต่างๆนะคะมี fish มีปลา
ครับผม
มี ingredients หรือว่าวัตถุส่วนประกอบในการทำซูชินะคะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยค่ะ
มีร้านอาหารด้วย เฮ้ยสามารถหาได้งี้
ใช่ เรามาดูเมนูแรกกันก่อน อันนี้เนี่ยเราจะลองเลือกแซลมอนดู เมื่อกดเข้าไปในแซลมอนมากินะคะ จะเห็นว่าจะมีภาพสวยงามเลยค่ะคุณตอย แล้วก็จะบอกว่าส่วนประกอบเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เช่นสาหร่าย มีโนริ มีข้าว วาซาบิ แซลมอนนะคะ แล้วก็เมื่อดูข้างล่างจะเห็นเมนู how to กดเข้าไปที่ how to ค่ะ มันจะเป็นภาพ เป็นแบบวิธีการทำ step by step
อ๋อ
นอกจากมากิแล้วนะคะก็จะมีนิกิริอ่าแล้วก็สามารถ
ครับ อานิกิริคือยังไงเอ่ย
นิกิริก็เป็นเหมือนซูชิที่เราคุ้นเคยกันไงคุณ
อ๋อ เออชอบกิน ชอบกินอย่างเงี้ย
ข้าวยาวๆ <laughs> เราจะกระเถิบจากเมนูซูชิไปเป็นเมนูที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำซูชิ
เพราะว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าเวลาทำซูชิเนี่ย เครื่องมือมันต้องมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วมันพิเศษ หรือว่ามันแตกต่างไปจากปกติไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมเครื่องมือที่ดิฉันรู้จักคือตะเกียบค่ะ <laughs> อ่ะเมื่อกดเข้าไปดูจะเห็นว่าจะมีมีดประเภทต่างๆ มีตะเกียบ
อืม
มีเสื่อไม้ไผ่ bamboo mat
เป็นมีดเฉพาะ อะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมครับ โอ
ใช่ อันนี้เนี่ยพอกดเข้าไปมันก็จะมีเรื่องราวให้ด้วยนะคะ
้
มีดเสร็จแล้วนะคะ ไปที่เมนูถัดไป เมนูปลา กดเข้าไปก็จะเห็นว่าจะมีไม่ใช่แค่ปลาอย่างเดียว แต่ก็พวกเนื้อปงเนื้อปูปลาหมึกต่างๆเนี่ยที่เราใช้ในการทำซูชิก็จะถูกนำมารวมอยู่ในนี้ด้วย
คือเรารู้เรื่องราวของเขามากขึ้น
นอกจากนี้ค่ะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ เช่นข้าวนี่จะเห็นว่าควันลอยฉุยขึ้นมาเลยเป็นแอนิเมชันแบบว่า
อืม
ไปจนถึงร้านอาหาร ร้านอาหารเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก location เราได้ค่ะ สมมุติว่าคุณอาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลือกเลยว่า
อ๋อ
location นี้มีร้านอาหารที่มีซูชิเสิร์ฟอยู่ที่ไหนบ้าง หรือถ้าจะไปโตเกียวไปกินถึงที่ไปกินที่ญี่ปุ่น
ก็จะมีร้านอะไรที่เด่น ๆบ้าง
อ่าแล้วก็ดูแผนที่เลยแล้วคุณก็ดูว่าตอนนี้คุณอยู่ใกล้ร้านไหนมากที่สุด
แล้วก็แบบ
มันก็เป็นตัวเลือก
สามารถนำทางมาได้ไหมครับ หรือว่าไม่ได้?
สามารถที่จะนำทางนำทางไม่ถึงกับเป็น navigate แต่มันใช้แผนที่ของ Google เพราะฉะนั้นก็ไปเปิดต่อบน
อ๋อ
Google Maps ได้เลย
โอเคครับ
แอปพลิเคชันซูชินี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ชอบกินซูชิมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าการได้รู้เรื่องราวเบื้องหลังของซูชิ แล้วก็อยากจะลองทำซูชิเองเนี่ย ก็จะคุ้มค่ามากที่จะซื้อดาวน์โหลดไปที่ราคา หนึ่งดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์แล้วก็ถ้าพูดถึงการกินซูชินะคะเราก็จะนึกถึงว่าจะต้องดื่มชาเขียวไปด้วย
ครับ ถูกต้องครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับเราไม่มีซูชิแต่เรามี
แต่ <laughs> ดิฉันไม่ได้ทำมาให้คุณ คือมีแอปพลิเคชันที่รู้วิธีแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำมาให้
ไม่ได้มีซูชิอยู่ตรงนี้แต่ว่า
เออไม่มีซูชิ
เรามีชาเขียวอยู่ครับคุณผู้ชม งั้นเราจะดื่มชาเขียวกันก่อนก็ได้ครับ แทนซูชิ
คือคุณความรู้สึกว่าอยากกินซูชิมากแล้วแต่มันไม่มี
ง่ายดี ใช่
ไม่เป็นไรคุณก็ดื่มชาเขียวไปก่อน แล้วหลังจากที่เราถ่ายรายการเสร็จ คุณก็ค่อยใช้ฟีเจอร์ร้านอาหารบนแอปพลิเคชันนี้นะคะ ไปตามหาดูว่าจะไปกินซูชิที่ร้านไหนดี ฟินกับการดื่มชาเขียวไปแล้ว
ฟินมากแล้วต้องไปหาซูชิต่อด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Sooshi ที่เรามาแนะนำในวันนี้นะคะ S O O S H I ค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ ช่วงเพลงเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามชมกันเลยค่ะ